สวัสดีครับพบกับผมครับอ้วนมอเตอร์ไซค์ครับในสาระน่ารู้บนอาร์มมอเตอร์ไซค์สำหรับ EP นี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับกลับไปพบบรรยากาศนะฮะแล้วก็กลิ่นอายเก่าๆในยุค 80 90 นะครับ ที่พูดกันเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องเสื้อผ้าเราจะมาคุยกันในเรื่องของรถจักรยานยนต์หรือเรียกให้ติดปากผมอะติดแล้วผมเรียกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ในยุค 80 เราตามปีกันนะครับในยุค 80 ยุคนั้นนะครับผมกำลังโตเลยครับช่วงนั้นผมกำลังเรียนช่างกล บางซ่อนเลยครับช่วงนั้นเนี่ยนะฮะความใฝ่ฝันของผมคืออยากจะมีมอเตอร์ไซค์สักคันมอเตอร์ไซค์ในยุคนั้นนะฮะที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่นมากๆนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นรถแบบผู้ชายรถแบบผู้ชายคือรถที่มีถังน้ำมันเช่น RXS RX 100 Concorde นะฮะโตซูกิโตล่ารถพวกนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับวัยรุ่นในยุคนั้นนะฮะจะพอถอยรถออกมาแล้วเนี่ยเชื่อไหมครับว่ามันมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยเวลาจะออกรถหนึ่งคันต้องมีเงินดาวถ้าดาวไม่พอคืออะไรไหมครับวิธีการที่จะดาวรถออกมาจากร้านให้ได้ถ้าเงินไม่พอคือ เฮียเอาไปเลยไมค์เฮียเอาไปเลยนู่นเฮียเอาไปเลยฝาข้างนี่เพื่อจะให้รถออกมาได้นะครับพอออกมาแล้วนะครับในช่วงยุคนั้นนะครับที่แต่งนิยมแต่งมากๆเลยนะครับคือหนึ่งเลยครับคือทำรถให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้น้ำหนักเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ยังไม่รู้จักครับรถแข่งเป็นยังไงอะไรยังไงแต่เทรนแต่งมันเป็นลักษณะนั้นอย่างเช่นผมเนี่ยครับอันดับแรกเลยนะครับคือรื้อทั้งคันนะครับพ่นสีเฟรมใหม่นะฮะรถสีอะไรก็แล้วแต่นะครับพ่นสีเฟรมเป็นสีส้มหรืออาจจะพ่นเป็นสีขาวมุกสีแดงสดๆนะครับหลังจากนั้นก็ไฟหน้าเปลี่ยนนะฮะจากไฟเหลี่ยมไฟกลมไฟกระโหลกโครเมียมไม่ฮะไม่สวย เปลี่ยนใหม่ครับไฟหน้าใช้แบบไฟ mono อ่ะที่โคมเป็นโคมนอกอะฮะเป็นพลาสติกสีดำๆนั่นคือไฟหน้าพอมาถึงถังน้ำมันคงถังเดิมไว้นะฮะแฮนด์ก็เป็นแฮนด์ปีกนกแต่ต้องเป็นสีโครเมียมเงาแวบเลยนะครับมือเบรกมือคลัตช์ปัดหรือชุบโครเมียมนะครับและในส่วนของเบาะเองนะฮะตอนนั้นฮิตมากๆเลยครับคือเบาะกระดานจริงๆเลยนะครับเบาะกระดานที่ไม่ต้องมีน็อตยึดหรืออะไรเลยคือเอามาได้ก็เสียบเข้าไประหว่าง ช่องว่างของถังมันก็จะไปยึดกันไว้เอง เบาะบางมากเล็กมากครับและนั่งได้คนเดียวนะฮะนั่นคือฮิตมากส่วน ช่วงเฟรมนะครับฝาโค้งฝาข้างเปลือยไม่ให้เหลือนะครับเปลือยให้บางเลยให้เห็นโครงกลางเลยนะครับและในส่วนของเฟรมคู่นะครับที่ยิงลงไปถึงแกนนะครับก็เอาพลาสติกใสณวันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นอะคริลิกอะใสๆนะตัดให้เข้ารูปเลยนะครับแล้วก็วางยึดด้วยน็อตเดี๋ยวนี้ใช้ cable tie ยึดแล้วก็ติดสติกเกอร์สวยๆสวยๆ นะครับติดไฟกระสือ1ดวงนะล้อเนี่ยฮะล้อหน้าหลังเปลี่ยนใหม่จากล้อเหล็กไม่เอาละลงล้ออลูมิเนียมจะเป็นเงินหรือทองอยู่ที่ ใจของเจ้าของรถนะครับว่าชอบเงินหรือชอบทองยางก็จะเป็นยางเล็กนะครับดอกสวยๆนะครับแล้วก็สวิงอาร์มเนี่ยชุบโครเมียมนะฮะเพราะว่ามันเป็นเหล็กจะไปปัดเงาไม่ได้หรือบางคนมีตังค์หน่อยก็เปลี่ยนเป็นแบบสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะฮะ แล้วก็ทำรถให้สะอาดเงาเงาเอาเท่เข้าไว้สวยเข้าไว้นะครับรถในเทรนปี 80 จะเป็นลักษณะนั้นนะครับรถที่นิยมแต่งส่วนใหญ่ก็เป็น YAMAHACONCORD นะฮะแต่งแล้วสวยไงนะฮะเปลือยกลางแล้วสวยนะฮะ RXS นะครับพอหมดยุคปี 80 ไปแล้วเนี่ยผมเริ่มโตมาอีก step หนึ่งแล้วผมเริ่มจะเริ่มทำงานแล้วครับตอนนั้นอ่ะมันก็จะมีรถอีก ทันสมัยขึ้นมานะฮะเข้ามาให้เลือกใช้กันในช่วงนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนี้ฮะพวก VR นะฮะพวก TZR พวก KR Victor Suzuki อะไรประมาณนี้นะครับ เทรนแต่งเขาก็เปลี่ยนไปนะครับเทรนพอมาปี 90 เนี่ยเขาจะนิยมแต่งยังไงไหมครับรถเนี่ยเริ่มจะนิยมแต่งให้บางคนใจไปทางรถแข่งก็จะเลียนแบบรถแข่งไปเลยบางคนใจที่แบบชอบตกแต่งชอบ custom อ่ะเอาเลยครับ1คันมา standard ปาดถังแม่งก่อนเลยอันดับแรกนะฮะใส่ฝาเกียวใหม่ใส่ทำอะไรใหม่เบาะก็เป็นเบาะขนมปังนะฮะหรือจะเป็นเบาะกระดานแล้วแต่เทรนที่เขาจะแต่งนะครับส่วนในยุค 90 เนี่ยเปลือยไม่ค่อยเปลือยแล้วครับเปลือยกลางอะไรไม่ค่อยเปลือยแล้วจะแต่งเป็นลักษณะนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเล่นของก็คือของที่ว่าคืออะไรมือเบรกมียี่ห้อมือเบรกแบบปรับได้นะฮะ ปั๊มล่างเนี่ยจะเป็นพวกปั๊ม ดิสที่มีราคานะครับเป็นปั๊มยี่ห้ออาจจะก๊อปปี้หรือไม่ก๊อปปี้ไม่รู้นะครับสายเบรกเนี่ยสายน้ำมันเบรกเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยน เป็นสายน้ำมันเบรกที่มียี่ห้อเป็นสายถักนะครับเป็นสีปลดเร็วที่มีราคาค่อนข้างใช้เงินมากขึ้นนะครับส่วนใหญ่แล้วล้อครับซื้อล้อแม็กมากูก็จะเปลี่ยนเป็นล้ออลูมิเนียมกูไปล้ออลูมิเนียมมาจากร้านกูก็จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กเนี่ยแหละครับเด็กวัยรุ่นไทยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ยางล้อเนี่ยครับส่วนใหญ่พอใส่แล้วเขาจะเน้นเนี่ยฮะปี 90 เนี่ยจะเน้นรถล้อใหญ่เขาเรียกว่ากาบโตแล้วก็ยางใหญ่ๆนะครับตรงนั้นเองหน้าหลังเนี่ยจะเป็นเทรนที่นิยมนะครับมากๆแล้วก็แฮนด์เองอุปกรณ์บางส่วนที่เป็นเหล็กเป็น ที่ไม่ใช่อลูมิเนียมเพราะอลูมิเนียมชุบโครเมียมไม่ได้ที่เป็นเหล็กเนี่ยจับชุบโครเมียมหมดแม้กระทั่งน็อตนะฮะส่วนที่เป็นอลูมิเนียมจับปัดเงาทั้งหมดอย่างฝาโค้งฝาแข้งอะไรเนี่ยชุบโครเมียมยังรอเลยฮะออกมาแบบโอ้โห โดนใจอ่ะเห็นแล้วหญิงเห็นหญิงเหมือนกับพกขุนแผนอ่ะแต่นี่มันขุนแผนญี่ปุ่นนะฮะประมาณนี้ฮะรถ 80 90 เทรนของรถ2ปี 2 รุ่นเนี่ยผมคาบ2รุ่นนั้นพอดีผมอยู่ในช่วงแต่งรถ2รุ่นนั้นพอดีก็เลยได้เห็น สมัยก่อนไลฟ์ห้วยขวางโคตรรวยเพราะอะไรไหมครับเพราะในเพน90ปุ๊บน็อตสีน็อตคอร์น็อตอะไรไลฟ์ห้วยขวางมีขายเยอะแยะมากผมเนี่ยแหละครับวิ่งตะเวนไปเรื่อยร้านไหนมีอะไหล่นู้นนี้นั้นเอาอะไหล่รถใหญ่มาแปลงใส่อะไหล่รถเล็กเอามือเบรกมาใส่ รถเล็กก็เป็นที่นิยมและเป็นที่สนุกสนานมากครับสำหรับรถเทน80 90 สนุกครับแต่งในช่วงนั้นผมสนุกสนานกับมันมากผมหลงไหลมันมากนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆน้องๆนะครับพี่ๆอีกหลายท่านเลยครับยังมีรถหรือรูปคู่ใจม้าศึกคู่ใจยังเก็บกันไว้อยู่นะครับถ้ามีนะครับแชร์กันมาดูครับมาแบ่งกันดูส่งมาที่เราอะครับเดี๋ยวเราแชร์ให้ดูนะสนุกกันครับแลกเปลี่ยนกันครับนะครับสำหรับรถปี 80 90 ยังอยู่ในใจเราถึงวันนี้นะฮะแล้วจะอยู่ในใจเราตลอดไปครับ